คนกดคนเดียวมันไปหมดเลยเหรอ
ใช่ครับ
ต้องกดยืนยันด้วย
กูกลับมาแล้ว
ไม่มาไปคนเดียวก็ไปเลยกูกดแล้วไปเลยเนี่ย
โอเค
เอาวะกูมีเงิน350
โอ้ โหได้
พันได้ตังค่าไอ้นี่ค่าเอ็กซ์ซิสใช่ป่ะ
มี1,600เลยวะ ไหนบอกได้ตาละ600ไง
ไอ้เหี้ยตอนนั้นกูไม่มีแม้กระทั่งที่ปราบ <laughs> ไม่มีแม้กระทั่งไอ้เหี้ยจะแบบมัน คือมันต้องถ่ายรูปไว้ตอนนั้นแล้วกูไม่มีตังค์ซื้อกล้องไอ้เหี้ย กูได้แค่ไอ้เหี้ยกอเล็กโกไทยอะแล้วกูทำอะไรต่อไม่ได้
เออเศร้า
กูใส่ไปให้เหมือนเดิม
ซื้อแว่นได้แล้วอะขอซื้อแว่นกัน
เออว่ะ
ไอ้เหี้ยการแต่งตัวสำคัญ
เออการแต่งตัวสำคัญนี่แล้วก็ชุด แจ็คเก็ต เหลือ75ละ เท้าแตะ สวยๆ customize วิ
อืม
มาแล้ว
อยากไปด่านถัดไป
นี่แหละกูคนใหม่ ฮิวโก้ไง
ไอ้เหี้ยอินคา
เรากูเอา tripod camera ไปด้วย
อะไรเปื่อน
ไม่แต่ว่าอีกอย่างเลยเนาะ
เลดี้รอเลยอ่ะ
มันถ้าจะไปด่านถัดไปนี่มันแค่หัวหน้าห้องคนเดียวถึงหรือว่าต้องทางห้องถึงวะ
หน้าหัวหน้าห้องอย่างเดียวเจ้าของห้องอย่างเดียว
ไอ้บอสกูซื้อแว่นมาไม่เห็นเมสใส่เลยวะ
แว่นผู้ชายผู้หญิง
ต้องไป customize
มันมีเรื่องผู้ชายผู้หญิงด้วยนะ
แล้วกูจะรู้ได้ยังไงวะ
ซ้ายบน
มันอยู่ซ้ายมือข้างบนเป็นรูปผู้ชายหรือผู้หญิง
อย่าบอกนะ
ผู้หญิง
แล้วมึงใส่ตัวละครเป็นอะไร
ผู้ใหญ่
เออ ขอโทษทนายลืมแจ้ง
ทนายลืมบอก
ทนายลืมบอก
เออไหนนะอันนี้คือห้องใหม่ถูกแล้วใช่ปะ งั้นไอ้แบนชีก็ยังอยู่ถูกปะ เช็คดิ
อยู่
แบนชี bro แบนชีบัญชี บัญชีแบนชี บีแชนบัญชี ไอสัตว์ไม่มี
บอกสำเนียงสำเนียงบอกขอสำเนียงเร็ว
หมอเอาดิ
บัญชี fuck
มึงจะมาให้มึงหน่อยเหี้ย
บัญชีบัญชีจ๋าโผล่มาเถอะเหี้ยขอละกูว่าละบัญชีบัญชีเหี้ย
แบนชี
บัญชี
แบนชี
พ่อมึงนะ
แบนชี
แบนชี
บ้านชี
แบนชี
มึงอ่านยังไงชื่อบ้าน
ว้าวมาแล้วกูวิ่งเข้ามาเจอเลย
แบนชีแบนชีแล้วกูตะโกนบ้านหีตึกติด
ไอ้เหี้ย
มึง
ไอ้คนโดน
คนโดนเข้าไปคนเข้าไปนี่หัวฟูเลย โดนชัดเลย
กูเลยเฮีย
ออกมาตกใจตกใจ
ชัดเลยชัดเลย
เขาคุยกันอยู่สามคนอีกคนหนึ่งแบบรีโรยแล้วซุ่ม
ก็โดน แล้วเป็นคนโดนด้วยนะไอ้เหี้ย
รีรู้
มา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 พร้อมพร้อมเงินกูเหลือ10 บาทแล้วอยากได้เงินวะอยากได้เงิน
หมอก
อยากได้เงินไปแต่งตัว
เอาหมอเอานี่ไปเลยเอาของไปยัง
เอาไปแล้วเอาแล้วใส่ไปแล้ว
โอเค
เออ
อันนี้ด่านที่สอง
อืม
เดี๋ยวจานนี้พอละ
อืม ดึกแล้วเด็กอนามัยเออ
เปล่า
ตีสอง
อีสองอะ หยิบไฟฉาย และรูปวาด
และที่คุย
พร้อม ถ้ามีการ์ดกูก็จะเปิดต่อ
และเทอร์โมเกียร์ตีนแล้วไปเลย
อุ้ย อยากง่วงจริงว่ะ
เออ ถ้าเกิดเกมมันหวังให้กูตายมันก็
อ้าว
อืม
ต้องให้กูตาย
อะไร อยู่กับพี่น้อง
โอเคเดี๋ยวผมเอา thermo ไปเอ้ยเอา
ไป อุ้ยรอบนี้มันออกถนนใหญ่เลย เป็นถนนเลย
ได้เลยเข้าบ้านได้เลยโอ้โหคุย when you are alone เอ้ยหมอมึงเอาคุยไปดีกว่า
เอ้ยเดี๋ยวนะม
เออั
นมีชื่อผีปะที่มึงบอก
จริงจริง มีครับ
ไหนวะ
นี่อยู่บนนี้
ชื่ออะไรวะ
ตรงเคส608อะ
โอ้ยปิดไฟก่อน
แคโรไลน์แคโรไล
แคโรไลน์กรีน
ปิดไฟฉายก่อนนะมองไม่เห็น
น์กรีน
แคโรไลน์เขียว
แคโรลีนแคโรไลน์กรีน
Caroline Green is only answer when you are alone
ใช่
ขอเลยแป๊บ
<coughs> งั้นก็อย่าเพิ่งนะขออย่าเพิ่งเข้าบ้านผมขอก่อน
อะทำไม
ไม่มันก็ต้องไปห้องที่เจออยู่ดีอ่ะ
ขอ ใช่เหรอ
เออมันไม่ได้ตอบทั่วบ้าน
เหรอ
อืม
ไม่รู้
ไป
ใครถือ crucifix นะ
ไม่มี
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 ไม่มีไม่มี
โอเค ตู้อะไรเปิดได้ปะเนี่ยเฮ้ยเดี๋ยวแอบตู้แล้ว
เสียงเปิดประตูด้านล่างปะ
มันชื่ออะไรนะมันชื่อว่าอะไรนะ
ผมอยู่ข้างบน
แคโรไลน์เขียว
แคโรไลน์
อืม
แคโรไลน์แคโรไลน์กรีน
โอ้สวัสดีพี่
can you hear me
เฮ้ยมีถ่าย รูปด้วยแม่งบอก
Can you talk
smile
แคโรไลน์ can you talk แคโรไลน์
พูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยว
smile
can you hear me
อู้
ยังไง
ไม่เป็นไรแค่ถ่ายรูปไปเถอะ
Smile.
ไม่กูมันติดปะ
Smile.
ไอ้ต้าเข้ามาพูดอย่างนี้เลยละ
ไหนไหนไหน
Smile Smile
พูด Bloody Mary 3 ครั้งในนี้
Smile
อันนี้อะ
เออ
Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary ไอกระจอก Bloody Mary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  สุกับเลียด
ทำไมวะ
กระจอกที่ไหน
Bloody Mary Bloody Mary Bloody Mary
ว้า
ยี่ กระจอก
กูเห็นเขาบอกมันแค่ทำให้ผี aggressive ขึ้นเฉย
อ๋อ
ห้องนี้มีอะไรไม่มี
ๆมึงจำมาที่มัน หลงรักกูได้ปะล่ะแล้วมันออกรัวๆเพราะเราทำไอ้เหี้ยนี่แหละ
เออว่ะ
ปกติมันก็จะมีจัมป์ด้านนอกด้วยเชิญค้รับ
เป็นไปได voodoo doll
อันใหม่ที่กูเจอก็คือวันนี้ที่เจอมาคือมันมีหัวตรงเนี้ย หัวใหญ่ๆอ่ะอยู่ตรงเนี้ยแล้วก็มองกูตามมาตามกูตลอดอ่ะแล้วทุกคนไม่มีใครเห็นเลยมีกูเห็นคนเดียว
โอ้นี่
โดนแล้วไง
แล้วมันก็เกือบจะพรากชีวิตกูไป
เอ้ย กูเจอ voodoo doll
ไหนวะ
เนี่ยบนมือ
ใจเย็นอย่าเพิ่งทำอะไรกับ voodoo doll นะ
อ๋อที่มึงถืออยู่อะกระปูน
เออ
ปล่อยไว้อย่างงี้เหรอ
เหลือชั้นล่างว่าจะลงไป thermo ยัง30เลย
อ้าว EMF
มันใช้ MacBook ว่ะ
ไปเลย
ไปดิไปด้วยอยู่ไหนวะ
voodoo doll ทิ้งไว้ก่อนแล้วกันตอนนั้นเดี๋ยวค่อยมาเล่น
โอเค
พวกมึงอยู่ในกัน
ข้างล่าง
อยู่ข้างล่าง
ฉันจะตามพวกนายไป
ยัง30 อยู่เลยว่ะไอ้เหี้ย
Caroline Green Can you hear me Caroline Green Are you here
ยัง20 อยู่เลยอะ
กูว่า
thermo ไม่น่ามีอะมั้งเนี่ยเหี้ย
กูว่ามันไม่น่าตอบกูว่ามันไม่น่าตอบอ่ะมันอาจจะไม่อยู่ในสคริปต์ก็ได้เอ้ยมันอาจจะไม่อยู่ใน
ว้าวมีซาวอ่ะมีซาว
evidence ก็ได้ไอ้ Spirit Box กูอะ
เป็นไปได้มันก็พูดมีเหตุผล
เฮ้ยแล้วข้างล่างนี้มันใหญ่จังวะไอ้สัส
โอ้
เฮ้ย
แซบตาเลยแม่ง
โอเค
โอ้
ขยันแตกเฮ้ย
ทางบ้าน เฮ้ย
มุมห้อง
นี่นี่ห้องนี้ห้องนี้
ห้องไหน
แคโรไลน์นี่ห้องนี้ห้องนี้ห้องกูห้องกูห้องตรงนี้เลย
สาม
ห้องนี้แหละ
10 10 10ตรงเนี้ยตรงริม
เดี๋ยวมึงบอกห้องไหน
ห้องนี้ห้องนี้
ต้องเดินมาริมนี้เลยนะถึงจะ10นะ ไหนมึงเลื่อนอะไรเคียบอกกูดิ
มันกดใช้ไงวะ
เอ้ยเจอคราบเจอคราบ stain
โอเคมีเซน
มี stain
ต้องกดที่โกดใช่ปะแล้วก็ evidence
ใช่
มี stain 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 stain
เซนอย่างเดียวนี่
ectoplasm stain
โอเค ติ๊กละ
เมื่อกี้มึงล่า
และไอ้เครื่องนี้วางไว้อย่างนี้ได้ไหม
อันนี้คืออะไร limbo ต้องพูดเหรอ
Limbo Limbo
ลองดิ ไหนครับเครื่องไหนครับ
limbo
เครื่องนั้นอะ
เฮ้ยนี่ไงติดแล้ว
ใช่ครับมันแค่ต้องวางในระยะ
ว้าว แล้วก็มีข้างในสุดยังวะน่ะ ต้องพูดเหรอ We will come อะไรวะ come for you มันมาเหรอ
For you
กูรู้สึกว่า
เฮ้ยหรือเครื่องนั้นวะ
โอ้ หรือเครื่องนั้นมันติดแล้วเหรอ
น่ารักดีว่ะ
เออว่ะ จริงไหม
ไอ้เหี้ยเสียงเมื่อกี้เครื่องนั้นมันติดไปแล้วเนี่ย
ไม่ใช่ว่า ไม่ใช่ว่าเออไม่ใช่ว่าเครื่องนั้นติดแล้วแม่งไม่นี่
เฮ้ย
โอ้โหเรื่องอะไรอย่างนี้เลย
อืม
ไอ้เหี้ยดิฟด้วย
ฮันแน่
ห้องนี้แหละ
ติดตุ๊บตับตุ๊บตับเลย
เอ๊ะมึงว่าเครื่องมันติดปะกูวางอาจกูเผลอวางไว้ตอนแรก
ผม
เฮ้ย
what
เอ้ยมันไฟไฟไฟ
อุ้ยไม่เจ๋งว่ะ
เดี๋ยวนะกู เอาอันนี้ แปะได้ไหมแปะไปก่อน มันแปะยังไงวะกด G อ่ะ
ใช่ใช่ใช่กด G
แล้วกูจะดูยังไงรอยนิ้วมืออ่ะไอ้เหี้ยไม่เห็นมีเหี้ยอะไรอย่างที่กล่องก็ไม่มี
เอ๊ะว่าลองดูที่โต๊ะดิ นี่ไหมไม่มี
ไม่เห็นเลย เดี๋ยวกูไปดูที่หลอดไฟที่
ไอ we will come for you นี่มันมีพูดได้ปะตรงนั้นอะ
ไม่ได้ไม่ได้
ไม่
พูด
ไม่ได้
ได้
ไปก็ไม่มีอะไรใช่ไหม
ไม่ได้ ไม่มีอะไรไม่มีอะไร
อืม
โอ้โอ้โอ้โห
เดี๋ยว
ขยันขยับซะด้วย
เดี๋ยวออกไปก่อนเดี๋ยวออกกันไปก่อน3คนกลับไปก่อนเดี๋ยวผมขอพูดก่อน
เชิญน้อง
ไปเลยพี่ชาย
ไอ้ผมให้นี่ด้วย
มือกูเต็มไปเลยอะไรอันนี้ไม่ใช้ละ
ไม่เป็นไรพี่เผื่ออยากใช้
กูยืนตรงนี้กูยืนกับพวกมึง
นั่นแหละไปเอาของเลย
Caroline, can you hear me? Caroline, can you talk?
เฮ้ย เสียงอะไร
ไม่มีอะไรหรอก
เมื่อกี้มึงได้ยินปะ
Caroline, can you hear me?
คิดมาก
ที่มัน
Can you talk? Caroline,
ไม่มีไม่ได้ยิน
Can you talk? กูได้ยินกูได้ยิน
อ้าวกู
Caroline, can you talk?
จิกเชื่อมึงแล้วไง
อ้าว
Caroline, Caroline talk.
ชี้เลย
Caroline ไม่มีว่ะ
ไม่มีเลยใช่
ไม่ตอบเลยเหรอ
ไม่ตอบไม่ตอบเลยเว้ยน่าจะไม่มีน่าจะขีด
มันเขียนไว้ด้วยเหรอว่าต้องอยู่คนเดียวอ่ะ
ใช่
ใช่ใช่ใช่เดี๋ยว
ไหนวะ
ตรงเนี้ยครับ
เดี๋ยวขอทิ้ง painting ไว้เผื่อมันจะวาด
จอเนี้ย
อืม
เอ้ยหรือมันเป็นข้างบนที่ตรงกับห้องนั้นแต่ไม่น่ามีนะเป็นไป
อ๋อ you when you are alone ต้องอยู่คนเดียว
ไม่ได้
Crucifix บอสอยู่แบบปะ
มาดี
โอเคกูโดน
เออ
ไม่
ฮะ
เอาเลยพี่
ไม่หรอกแค่ jump scare เฉย
อันนี้ต้องเอาเครื่องอะไรเบรกไหม
เดี๋ยวนะ กูเอากล้องไปแล้วกัน
อ่าเอาอะไรอีกวะไม่มีแล้วนี่ painting ไปแล้ว
อืม Crucifix สองอันไปเลย
เทียน มันมี quest อะไรบ้างวะ
กล้องนี่คือเอาไว้ถ่ายอะไรวะ มันถ่ายได้เรื่อยๆใช่ปะ
ถ่ายภาพเฉยๆเออถ่ายได้เรื่อยๆถ่ายภาพเฉยๆมันมีไอ optional มันมีอะไรบ้างวะ Read Lost Note Perform Ritual on the Pentagram Pentagram มันอยู่ไหนวะไม่เคยเห็นเลยวะ ด่านเนี้ย
เป็นแกรม
อืม
ต้องเดินหาเอาอ่ะมันสุ่ม
เป็นสแกรมมันคืออะไรอ่ะ
มันเป็นรูปดาวที่พื้นแล้วต้องไปยืนให้มันเต็มวงมันจะค่อยๆ
อ๋อไอสัญลักษณ์ไอบูชานะ
fulfill ใช่ครับ
ใช่ อ๋อแต่เรายังไม่เลือกไอ้นี่นี่หว่ามันยังไม่ขึ้นโอเคไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวมันอาจจะมีสักทีแหละ
มันก็ต้องเป็นชั้นล่างนะเพราะว่าห้องมันไม่ได้ตรงกับอะไรอ่ะมันเป็นไปไม่ได้
ไปเลยครับพี่ป๋อง ผมติดตามถ่ายพี่อยู่
อืมเขาเราเดินกันแบบอบอุ่น
อืม มีอะไรก็วิ่งวิ่งขึ้นชั้นสองก่อนนะเดี๋ยวกูล้างท้ายให้
Spirit Box ไม่น่าตอบ ไม่งั้นตอบเอ้ย freezing freezing freezing
มีแล้วเหรอ
อ่า
freezing freezing
กูติ๊กเลย มีแกนไมลิง
โอ้โห
ไอผีตัวที่มึงบอกว่า
ไอโจ แล้วก็เดมอน
จะไม่ฆ่าคนคนหนึ่งนี่มันชื่ออะไร
ออนเรียลออนเรียลอะไรกัน
โอเคไม่มีละ
เออองเลียวองเลียวคือมันจะล็อกคนหนึ่งที่แบบว่าจะไม่ฆ่าเลยแต่ว่าอีกที่
อ๋อ
อืม
เหลือแม่งโคตร aggressive
ไม่เอาหมดอะเอาหมดไม่สนลูกใครกูถือ crucifix มันยังไม่เอากูมันอ้อมไปเอาไอ้หมอไอ้โจไป
เออ
What the fuck
มันเดินอ้อมให้เห็นเลยนะ
รูปวาดวาดยังวะไม่วาด
Hello, can you hear me? Can you speak? Give us a sign.
เฮ้ยเหี้ยหมอไอ้สัสเห็นลูกกระตามึงด้วย ฮัลโหล
เฮ้ย
โอ้
เฮ้ย
ถ่ายดิถ่ายเจ็ดแม
กูถ่ายรูปไปก่อน่เลย
ใช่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 
ไอ้เหี้ยเท่จริงแม่งมา
อะไรวะ
ถ่ายแล้วถ่ายแล้วถ่ายแล้ว
ทั้งเปียโนเลยไอ้สัตว์
เฮ้ย
เฮ้ย
อะไรอาคิว
นี่มันเป็นแค่จุดเริ่มต้น
เออมันตอบเนาะมันพูดเนาะ
เปล่าไม่ได้ตอบครับมัน
มันเอาว่าพูดปะเป็น
ไม่ได้ตอบ
เสียงใส่หัว
แค่อีเวนต์นั้นใช่ปะ
ไม่อีเวนต์ครับ
ไม่ใช่อีเวนต์ไม่ใช่อีเวนต์
ให้อีเวนต์ต้องขึ้นที่เครื่องผม ฮัลโหล
เฮ้ยลืมส่องไอ้เหี้ย
เออ แต่มันพูดชัดขนาดนี้เลยนะ
Are you here ใช่มันเป็นเสียงในหัวไม่ใช่เสียงจากเครื่องไงมันเลยแบบไม่ใช่ ghost Can you talk?
อืม
Can you speak?
ไม่มีอะไรเลย
Give us a sign.
นี่ไงนี่ไงนี่ไงคิดว่าตาซ้ายนี่ไงโอ้ดิฟดิฟ
โอ้โห ดิฟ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 ไอ้เหี้ย
กล้องดิฟ กล่องดิฟ
เฮียเล่นจังเลยกล่องเฮียเนี่ยเฮ้ย
ถ่ายไว้ก่อน
แม่ปากแก้วนะ
Love Fragile
Love Fragile
มีพูดเลย
Love
Love
มีดู
Fragile
Fragile ใช่มันมี
ลองดูลองดู
Love Fragile
Love Fragile.
มันอ่านว่า Love ใช่ไหมเฮีย
ลิม ลิมโบ
ถ่ายอีกรอบ
เปียโน นี่กูถือไม่
ถือว่าของใหม่สำหรับพวกกูเนี่ยเพราะว่าพวกไม่เคยเจอห้องล่างเลยใช่
กูไม่เคยเจอ
กล่อง
โอ้
อันแน่อันแน่โอ้
ยโอ้ดิฟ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 ดิ
เออเล่นอีกแล้วเล่นอีกแล้ว
ตึง
ฟดิฟ
ดิฟดิฟถ่ายให้เลยกล่องสวยดี
ตึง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  เออตา เน you know
You don't have Hot Wheel, right?
เจ้า
ไอ้เหี้ยเล่นเป็น Hot Wheel เลยสัตว์
ไหนมีอะไรต้องพูดอีกปะ
ไอ้เหี้ยไม่มี fingerprint ว่ะเดี๋ยวนะมันขาดอะไรมั่ง EMF 5วาดรูปไอ ESG แล้วก็ fingerprint แต่ fingerprint ไม่หายากจริง ตรงนี้มีไฟไหม
Fingerprint เนี่ยมัน ติดที่ไฟ fingerprint อุ้ย
เฮ้ยมึงเล่นหลายรอบแล้วนะเล่นแม่
พ่อมึง
แล้ว
เดี๋ยว
เฮ้ยเปลี่ยน
มันเพลง
กูซื้อให้
เพลงบ้าง
เกี่ยวกับอะไร
ก็ได้
เฮ้ยเปลี่ยนเพลงบ้างเฮ้ย
ตึงหนึ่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 ง
ไหนมันมีมึงลองมาส่องพวกตามปลั๊กไฟเดี๋ยวมาส่องไว้อะมันจะขึ้นทั้งมือเลยถ้ามันจะขึ้นอะ โอ้
โอเค
ให้ส่องเฉยๆเปิดทำไมอะ <laughs>
เฮ้ย
You understand how you die.
ร้องเพลงอ่ะ
กูอยากรู้ใครเป็นเจ้าของเพจ
สี่ครับ
ถ่ายแม่งเลย
เสียงไว้เหี้ย <coughs>
โอ้
เฮ้ย
เล่นอยู่เพลงเดียวแหละไอ้เหี้ย
ถ้าเล่นอีกรอบหนึ่งกูซื้อเปียโนให้เลยไอ้เหี้ย
This is only song you know, right?
นะ
สุกับเลียด
นี่ถามเสร็จปั๊บแล้วหยิบเลยไง
แล้วไอ้วูดูที่มึงเจอกันข้างบน
Give us เอ้ยถอยมาเพื่อนถอยขึ้นชั้นสอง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 มาเลยขึ้นชั้นสองมาเลย
นั้น
วิ่งเลยวิ่งเลยวิ่งเลย
ขึ้นชั้นสองเลยขึ้นชั้นสองเลย
วิ่งอยู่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 
เร็ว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 
เจ็ดแม่เร็วอยู่
วิ่งไม่ได้แล้วกูวิ่งไม่ได้แล้ว
วิ่งไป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 
มันมายังอ่ะอยากเห็นตัว
กูอย่างสุดเสมอจะถึงแล้วไอ้เหี้ย
หลุดแล้วหลุดแล้ว
มาถึงกูแล้ว
ถึงแล้ว
หันยังอยู่
พวกกูถึงแล้วบอส
มาถึงกูแล้ว
ยังหันอยู่ปะ
มาถึงกูแล้วไปขึ้นชั้นสองเลยขึ้นชั้นสองเลย
ยังหันอยู่เหรอ เออยังหันอยู่
ขึ้นอยู่ขึ้นอยู่
เร็วขึ้นชั้นสองเลย
ขึ้นแล้ว
ขึ้นมายังขึ้นมายัง
ขึ้นแล้ว
ถึงแล้ว
กูไปคุยมึงมาเลยไอ้สัตว์ห้องไหนเนี่ยเข้าห้องไหนกัน
เฮ้ยโอ้ยไอ้บอส
เฮ้ยถ่ายแล้วกูถ่ายแล้ว
โหมันวิ่งมาถึงมึงเลย
ฮะ เป็นเฮียอะไรไอ้สัตว์
อืม
กูต้องปกป้องมึงทุกออคอสเพราะกูไม่รู้มันจะเอาไม้กูไปแล้ว
เอาไม้ไปแล้ว
เฮียไม้อีกอันนึงอยู่กับกูบอสไม่ต้องห่วง
เมื่อกี้กูถ่ายทันปะ
โอเค
เฮ้ยบอสบอสเอาไปเพื่อน
เฮ้ย เรื่องนะแปลกๆอะไรไหน
โอ้โหแม่งไล่แบบว่า <chuckles>
นี่เอาบอสเอาไป
ไม่ ไหน
แม่งไล่แบบ
โหนายทำหน้าที่ดีมากเพื่อน
คือมันแบบว่าถ้าไล่แบบนั้นใช่ไหมคือผมมากลัวว่ามันจะเป็นออนเรียวไงกลัวมันไม่เอาผมแล้วมันจะอ้อมผมเลยคุณวิ่งกันก่อน
ไม่
เดี๋ยวนะ
จนแบบเข้
มันไม่มี
มันไม่น่าเป็นออน
ามุมอ่ะ
มันไม่มีอองเรียวมันไม่มีอองเรียวไง
เรียวแล้วปะ
มันมีตัวอื่นมันมีตัวอื่นที่เลี้ยวหลบเลยมึง
ใช่เหรอ
แบบมันมีตัวหนึ่งกูจำชื่อไม่ได้ที่มันแบบมันไม่เอาคนถือ crucifix อะ
อากาศไลจูแป๊บนึงนะเดี๋ยวขอดูเอาขออ่านหน่อยดิไลยู
มันมีอาแกสปะอาแกสไมลิงไลจู
ไล
แก๊สแก๊สแก๊ส
เดมอน
<laughs> แรงด้วยแรงกูบอกให้
ไรจูคือไรจูคือ lonely target are very good prey แล้วก็ weakness ก็คือ traveling impact will make the Raiju more passive
ก็คือไลท์ตัวตนไงไอ้เหี้ยเป็นแค่ passive ติดติดไปเรื่อย
อืมแต่เดี๋ยวนะมีอะไรเหลืออะไรอีกมีอากาศใช่ไหม
ๆมี
อ่าใช่ใช่ใช่
อากาส
อาการ์ด
มีอาแกส
อากาศก็คือ strength ของมัน is move much faster it cold in cold อ๋อมันจะเคลื่อนที่เร็วในพื้นที่ที่มีอากาศเย็นแล้วก็
อืม
weakness ก็คือมันจะเคลื่อนที่ช้าในอากาศที่อุ่น แล้วก็มีอะไรอีกมี
อืม
ไมลิง
ไมลิงใช่ไหม
ไมลิง
ไมลิงกูดูอยู่อะคือถ้าไม่มีไฟมันจะ aggressive ถ้ามีไฟ มันจะเหมือนมันจะไหม้อะมันจะไม่ไอ้นี่เฉยๆอะแค่ไม่ออก
มันจะ มันแค่ put
คือจะทำให้มันจะทำให้ไฟดับก่อนถึงจะหัน
it will out first อ๋อมันอีมันจะแบบว่าทำให้ไฟดับก่อนมันจะหัน
ใช่ครับ
อ่าแล้วอีกอันหนึ่งคือ demon
โอ้เกียรติศักดิ์เสนาดังอยู่แล้วคนเนี้ย
demon คืออะไรอะ demon คือ
จะฆ่าคนหนึ่ง แล้วมันจะยากที่จะหยุด
วาดรูป
ตามไกลอยู่นะไอ้เหี้ยเนี่ย
เออตามไกลมากเลยนะ
มีสิทธิ์ถ้ากูบอกให้แคนวาสวาดหรือยังใช่ไหม
ลองกลับไปดูไหมว่าเดี๋ยวนะกูเอาขามาเออ
ไอ้วายังไม่เห็นนะ
ขาตั้งกล้องเหรอ
กูเอาเออขาตั้งกล้องกูเอามานะ
มึงซื้อมาแล้วเหรอ
ใช่กูใส่มากูซื้ออยู่แล้วแต่ว่ากูยังไม่ได้กูใส่มาเนี่ย
เออกูอยากให้เกมนี้มันแบบว่าสามารถเอาไอ้ไม้เหี้ยเนี่ย
อ๋อมันคือโทรศัพท์เว้ยมันไม่ใช่ที่ล็อกก็ไม่ได้ที่ล็อกกล้อง
แล้วมึงก็เอาไปเอามึงเอาไปตั้งตรงไอ้นี่เลยนะ
ตั้งตรงรูปเลย
มึงไปตั้งหน้ารูปเลยนะ
เออ
ให้กูนำไหม กูกลัวมึงแกหายไป
กูก็เสียวมันจะหันเหมือนกันใช่
ถ้ามึงรู้สึกว่ามันฮันหรือไฟมันเริ่มกระพริบมึงถอยหลังเลยนะเดี๋ยวกูเดินหน้าเอง
ถ้าฉันหายไปโปรดรู้ไว้
ตามพวกนายเองฉันเป็นตากล้อง
ไม่ตากล้องอยู่นี่ตากล้องถือกล้องอยู่
ผมเป็น ผมเป็นอะไรเบสตากล้องอีกทีหนึ่ง
เอ๊ะตากล้องมันมา
คืออุปกรณ์
เออกูเป็นช่างภาพแล้วกันช่างภาพกูถ่ายพวกมึงตลอด
<laughs>
ไปเลยครับไปเลยครับ
ไปว่าแล้ว
โอเค
โอเค
เฮ้ยขอถ่ายหน่อย
ครบแล้วดิใช่ปะ
ครบแล้วครับ ติ๊กเลย
เฮ้ยภาพไม่เห็นด้วยเหรอ
เดมอนไอสัตว์
Demon ว่ะ
เอ๊ะอ๋อ
เดี๋ยวขอติ๊กแป๊บนึง
เดี๋ยวเลือกก่อนเดี๋ยวจะได้
มัน
ถอยเลยถอยมาก่อนหน่อยไหม
เอากลับไปข้างบนก่อนแล้ว
มาค่อนข้างใกล้ห้องไปหน่อย มันเริ่มปาของแล้ว
ขอออกไปข้างนอกก่อน ขอไปติ๊กไว้ก่อน
เออว่ะแม่ง demon แม่งหันไกลกูยัง
เฮ้ย
ไกลสัตว์อ่ะกูคิดว่ามาขนาดเนี้ยคือมันมีช็อตที่ไฟก็ไม่กระพริบอะกูคิดว่ามันไปแล้ว
สงสัยเลยเฮียแม่งไม่เลิกอ่ะ เออ
แล้วมัน warp มาข้างหน้าคือมัน warp จากตรงประมาณโต๊ะหลัง อะไรออกไม่ได้ ขึ้นข้างบนขึ้นข้างบนแล้วขึ้นข้างบนทุกคนห้องลึกที่สุดห้องลึกที่สุดห้องลึกที่สุดไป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 มันมาแล้ว
เฮ้ยทำไมประตูมันล็อกอะประตูมันล็อกเหรอ
เอา crucifix แรกเลย
ปิดประตู เข้าไปเข้าไปเลยเข้าไปเลย
เฮ้ยขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรูป
ขอถ่ายรูป
ออกไปจะปีศาจร้ายไอ้หน้าหี
เฮ้ย
ไม่
เฮ้ยมึงพลาดใคร
เอากูไปไงล่ะ
เอ้าปีศาจร้ายไหมล่ะมึง
ไอ้เหี้ยแล้วมัน
เนี่ยบอส รูปดาวอยู่ข้างล่างมากัญชาว่ะกูอะ
ไอ้เหี้ย
เอากูเมากระชาด้วยเลยเชี่ยผี
กูบอกแล้วเห็นไหมมันมีตัวอ้อมจริงด้วย
เนี่ยบอส
ไอ้เหี้ย
ไอ้เชี่ยกูยังไม่ได้เลือกเลย
เอ๊ะ
แป๊บหนึ่งรอยืนรออ่ะยืนไว้
ก็คือ demon แต่กูก็
เอ้ย
ตายสองรอบเลยกูอ่ะ
ไอ้เหี้ยเมื่อกี้ใกล้ไปหน่อยกูต้องวิ่งตามผีไอ้เหี้ย
ผีมันจุกหลังมึงเว้ย
บอสไม่ยืนดักหน้าประตูอ่ะ
เนี่ยผมกะอย่างงี้ปั๊บแล้วผมจะชนมันแล้วมันอ้อมแบบอย่างเงี้ยมันหลบอย่างเงี้ยมันหลบอย่างเงี้ย
เออเออเห็นอยู่
เก็ตป่ะมันเห็น มันดิฟหลบกูเหี้ย
โอ้โห
คือ พอบอสยืน
มันยืนหน้ามึงแล้วเว้ยแล้วมันอยู่ดีมันแบบมันเหมือนวาร์ปอ่ะมันวาร์ปอ่ะ
เอออยู่ดีมัน warp ไปข้างหลังอ่ะ warp ไป
เออ
อุ้ยหัน
ข้างหลังบอสอ่ะ ไอ้เหี้ย
หาอีกแล้วกูดูอยู่
ห้องเดิมเดี๋ยวกูปิดให้เลยกูปิดประตูเลยกูยืนปิดประตูเลยเหี้ย มึงอย่าเข้ามาในโง่
ไอ้เหี้ยสบตา
มึงอย่าทำอะไรโง่ๆเลยเหี้ยอีกแล้วไอ้เหี้ย
เฮ้ยพวกมึงกลัวอะไรกันนะไปดิ
ไม่แล้ว
ไอ้เหี้ยมาแล้ว
เอามันแรก
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอ้ยเชี่ยแม่ง aggressive อย่างนี้แล้วเราจะทำมันนี่ยังไงวะ
หน้าดิมบูรัวๆเลย
มันวิ่งมาอยู่
มาแล้วมาแล้วมาแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ว
วิ่งขึ้นไปแล้ว
วิ่งไปแล้ว
ไอ้เหี้ยมึงดูดิมึงจะเข้ายังไงกูอยู่อย่างเงี้ย
I never flee I never ว่ามันทะลุไปแล้ว โอเค
ไม้ไปแล้วเร็ว
ไม้ไปแล้ว แล้วทำไมตอนนั้นไม้มันไม่ไปวะหยิบมัน
กูก็ไม่รู้
โห
แดกกูอร่อย
ถ้าจังหวะเมื่อกี้บอสออกไปแล้วประตูปิดนี่คือแบบ
ไอ้เหี้ย
มึงตายชัวร์
ตายใหม่ละเออ
กูมันตามไกลจริงทำไมมันถึงน้อยวะอ๋อกูเหลือหนึ่ง
เออดี อ๋อ
เฮ้ยแต่กูเหลือคำว่าเดท
<chuckles>
<laughs> มึงตายไอ้เหี้ยทำไม
โอ้แล้ว
อ้ายเรา
วะ
Lost
ออกกันเลยเนาะ
Note
เนื้อกวน
ก็คงต้องเป็นอย่างนั้น
สงสัยเกมนี้มันชอบเนื้อกลัว
demon หน้าหีวาดรูปช้าชิบหายรอลมศิลป์ไอ้เหี้ยแม่งติดทิปติดสัตว์เลยอ่ะไอ้เหี้ย
กูยังไม่ทันติ๊กเลยว่าแม่งวาดรูปไอเวนเอ้ยยังไม่ทันเลือกเลยแม่งแดกกูไปแล้ว
คือ ตอนเนี้ย เออตอนเนี้ย crucifix เราหมดแล้ว crucifix เราหมดถ้าจะลงไปอีกทีคือต้องแตกแน่
เดินมานี่มึงอะเดินมานี่
มึงแตก แน่นอน
<laughs> นี่ไงขับรถไปเอา crucifix
<laughs>
มึงจะเอาอีก
<laughs> มาเร็วมาเร็ว มาเร็วมาเร็วมาเร็ว
โอเค โอเคโอเค ถ่ายรูปหน่อยถ่ายรูป
ไอ้งั้น ถ้ามันคาบเอาถ่ายรูปไว้คนกลับบ้าน
ถ่ายรูป <chuckles>
เอ้ยเอ้ย ติดผีปะถ่ายแล้วติดผีปะ
<laughs> ถ่ายรูปคนกลับบ้าน ลองถ่ายดิ
เออ
กูยืนข้างๆเลยบัง
ถ่ายยัง ไอ้มึงวางกล้องวางกล้องกูถ่ายให้มั่งกู
ติดไหม
เออ
ถ่ายให้มึงมั่งกูถ่ายให้มึง
เออ
คนได้กลับบ้านไอ้
เรียบร้อย
กูอยู่ทุกรูปกูอยู่ทุกรูปที่ไม่เห็น
น้อง <laughs> อยู่ทุกลูกไม่เห็นแต่อยู่ไอ้น้อง
เหี้ย last picture last
กลับบ้าน
โอ้ตายอีกแล้วสองรอบเลยสัส
ไอ้เหี้ย
รอบแรกตายอ่ะไม่โกรธนะแต่รอบสองตายอ่ะกูโกรธจัดเลย
ไอ้เหี้ย
<chuckles>
ไอ้เหี้ย what the fuck จริง
<laughs> จะตายเฉยเลย